สวัสดีครับ ช่องลุงต้อมเกษตรมีสุข วันนี้นะครับจะมาแนะนำการปลูกสะระแหน่ในน้ำแบบไม่ได้ใช้ไฟนะครับ ก็จะมีกินตลอดปีเลยนะครับ วัน เมื่อเช้านี้ไปเดินตลาดแล้วก็ซื้อสะระแหน่มานะครับกำละสิบบาทนะครับสิบบาท แต่สะระแหน่เนี่ยยามจะใส่ ปลากระป๋องหรือจะใส่ยำใส่อะไรเนี่ยเราต้องเด็ดสดๆนะครับ มันถึงจะอร่อย นะครับเนี่ยเรา ทีนี้เรามาเตรียมอุปกรณ์กันนะครับ มี ฟองน้ำปลูกผักไฮโดรนะครับ ที่ตัดมาแล้วหรือว่าฟองน้ำก่อสร้างแล้วเรามาตัดเองก็ได้นะครับ เราใช้คัตเตอร์กรีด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 เป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนะครับ ใหญ่บ้างเล็กบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จแล้วเราเราได้นี้มานะครับ ก็เตรียม ถาดใส่น้ำน้ำเปล่านะครับ ทำสิบวันแรกเนี่ยต้องใส่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ ใส่น้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ น้ำเปล่าอย่างเดียว เสร็จแล้วเราก็ เลือกสะระแหน่ บางท่านเข้าใจว่าต้นแก่ๆจะติดรากนะครับ ไม่ติดนะครับ เราตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดแก่ทิ้ง เหลือแต่อ่อนนะครับ เหลือแต่อ่อน เหลือแต่อ่อนแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้เลยเราก็ใช้ สองกิ่งสามกิ่งก็ได้นะครับ เนี่ย สองยอดสามยอดแบบนี้ แล้วก็ปักลงไปเลยนะครับ ปักลงแล้วให้ให้ให้ ทะลุลงไปแล้วก็ ลงแช่น้ำเลยนะครับ แบบนี้ ไว้นี่อย่างนี้เลยนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สองสามยอดสี่ยอดก็ได้ ไอ้ที่ตัดออกเนี่ยเอาทิ้งเลย เพราะว่าเอาไปปลูกก็ไม่ติด เนี่ยอย่างนี้นะครับ ปักลงไปเลย นี่ หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เติมน้ำให้ฟองน้ำนี่ลอยแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้ที่มีแสงนะครับ ไม่ถึงกับแดดมากก็ได้ หรือจะจะโดนแดดตอนเช้าก็ได้ หรือจะโดนแดดตอนบ่ายก็ได้ ไม่ใช่แดดทั้งวันนะครับ อ่า ไว้แบบนี้ประมาณสิบวันนะครับ หลังจากที่ผ่านไปแล้วสิบวันนะครับ เรามาดูนะครับ รากก็จะ งอกออกมาแบบนี้นะครับ งอก น้ำแบบนี้น้ำนี่เป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เติมปุ๋ยนะครับ ยังไม่ได้เติมปุ๋ยอะไรเลยนะครับ เนี่ยน้ำเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียม กล่อง ที่จะใส่หรือจะเป็นกระมังก็ได้นะครับ ที่ที่เก็บน้ำได้นะครับ แล้วก็เจาะรู รูนี่จะเอาเล็กใหญ่ก็แล้วแต่ถ้าเอาใหญ่หน่อยเราก็เราก็ใส่หลายต้นนะครับ แบบนี้จะเจาะจะเจาะ ใช้แบบนี้เจาะก็ได้นะครับ นี่ทำขึ้นเอง ง่ายๆนะครับ ใช้ เอ่อ ก้านบัวรดน้ำนะครับ มาตัดแล้วก็ฝนให้คม เสร็จแล้วก็ทำด้ามจับหน่อย แล้วก็เจาะได้นะครับ เจาะง่ายๆนะครับ แบบนี้เจาะง่ายๆ ก็คือ อ่า ต้องตัวนี้ต้องเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสังกะสีใช้ไม่ได้ต้องเป็นสแตนเลสนะครับ สแตนเลส แล้วก็มาตัด ใช้ลูกหมูตัด ตัดเสร็จแล้วก็ฝนให้มันคมนะครับ ตัวนี้ฝนให้คม พอคมเนี่ยมันถ้ามันคมแล้วมันจะเจาะง่ายนะครับ ดูนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับง่ายนะครับ ง่ายๆเองนะครับ เจาะแบบนี้ง่าย แล้วก็หาไม้กระทุ้งออก แค่นี้นะครับ พอเราเสร็จแล้วเราก็มีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญหลังจากที่ ผ่านไปสิบวัน นี่ก็คือปุ๋ย เอ บี ปุ๋ย เอ บี ที่ผสมไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นปุ๋ย A น้ำ B น้ำแบบนี้เนี่ย เราก็ มันก็จะง่ายนะครับ ถ้าเป็นน้ำมามันจะง่าย เราก็เตรียมภาชนะไว้ประมาณ ยี่สิบ ลิตรอย่างเงี้ย หรือว่า สิบ ลิตรก็ได้ ไม่ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เรื่องนี้ เราเติม A ลงไปก่อน คนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากันทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เราก็เติม B ลงไป เราก็จะได้ปุ๋ย เอ บี พร้อมใช้ แล้วเราก็จะตักมาแบบนี้ ใส่ขวดไว้แบบนี้ก็ได้ เพราะเพราะว่า ถ้าผสมน้ำเรียบร้อยแล้วนะเจือจางเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามไอปุ๋ย เอ บี ในถัง สิบ ลิตรหรือ ยี่สิบ ลิตรเนี่ย จะอยู่ได้เป็น สอง ปีเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะหมดอายุนะครับ ยามใช้เราก็คนคนคนหน่อย นี่เราคนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้เราก็เอามาไว้ใช้ นะครับ นี่คือวิธีปุ๋ย เอ บี แต่ถ้า ปุ๋ย เอ บี ที่เป็นแบบผงมาแบบผงเลยนะครับ มันจะมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า มีอยู่ สองชุดแบบนี้ เราก็ต้อง เตรียมน้ำ สองกระมังเลย เอ้ยสองถังเลยถัง A ถัง B ถัง A ก็เอาปุ๋ย A ลงนะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ลงคนให้เข้ากัน เราก็จะได้ปุ๋ยเข้มข้น เอ บี เสร็จแล้วเราก็อีกถังหนึ่ง จะเป็นถังปุ๋ย B เราก็เติมปุ๋ย บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี สี่ บี ห้า ลงไปแล้วก็คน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 ให้เข้ากันนะครับ พอคนเข้ากันเราจะได้ปุ๋ย เอ บี ปุ๋ย A เข้มข้น B เข้มข้น เสร็จแล้วเราก็เตรียมถัง เตรียมถัง สิบ ลิตร ยี่สิบ ลิตร เติมน้ำใส่เลย เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ย A ใส่ คนให้เข้ากันทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง แล้วก็เอา B ใส่ แล้วก็คนคนให้เข้ากันนำมาใช้ได้นะครับ ง่ายๆ ถ้าไม่เข้าใจกลับ รีกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะครับ พอเราเตรียมนี่เสร็จแล้วนะครับ เราได้มีปุ๋ยเรียบร้อย อ่า เราก็เติมน้ำใส่ใส่นี่เลย เติมน้ำใส่ที่นี่ เติมน้ำใส่นี่ แล้วก็เอาปุ๋ยใส่ นะครับ เอาปุ๋ยใส่นี่เลย ก็คือไม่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 ซีเรียสนะครับว่าคุณจะต้อง อ่าสิบลิตรยี่อ่าห้าซีซีสิบซีซีหรือสิบห้าซีซีต่อน้ำกี่ลิตรกี่ลิตรเราเติมลงไปพอให้มันมีธาตุอาหาร เพื่อให้ สะระแหน่กินอาหารไปเราเติมปุ๋ยบางๆก็ได้พอเรา พอเราดูแล้วว่าเอ๊ะสะระแหน่เรามันออกเหลืองๆเราก็เติมปุ๋ยนี่ลงไปหน่อย เหยาะเหยาะปุ๋ยลงไปแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปด้วยนะครับ เหยาะปุ๋ยลงไปแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปด้วยแค่นั้นเอง ไม่ไม่ไม่ต้องมีเครื่องวัดไม่ต้องว่ากะว่าเท่าไหร่เอาแค่พอให้มัน พอมีธาตุอาหารให้เขาเขากินเพราะว่าสะระแหน่เขา เขากินธาตุอาหารในน้ำน่ะน้อยมากเพราะเขาเป็นพืชในน้ำอยู่แล้วแต่ขอให้มีธาตุอาหารแร่ธาตุที่เขาต้องการอยู่บ้าง เท่านี้เราก็สามารถ ที่จะมีสะระแหน่กินตลอดปีนะครับ อ่านี่คือทำไว้แล้วนะครับประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะครับตัวนี้นะครับที่ลงคลิปแรกไปนะครับก็คือ นี่หนึ่งเดือนนะครับนี่เห็นไหม จะได้แบบนี้แล้วปุ๋ยก็ไม่เยอะนะครับปุ๋ยเราใส่บางๆก็พอนะครับเนี่ยแบบนี้ เห็นไหมครับ แล้วเราก็สามารถเห็นไหมสวยไหมครับใบใหญ่มากดูสิครับ ใบใหญ่มากเสร็จแล้วเราก็เด็ดไปกิน โอ้หอมนะครับนี่อย่างเงี้ยเราสามารถเด็ดไปทำพันธุ์ต่อได้เลยนะครับหรือว่าเด็ดไปรับประทานได้นะครับนี่ ดูใบใหญ่มากสวยงามนะครับสวยงามมาก ดูรากขาวจั๊วะนะครับนี่ ผักสมบูรณ์นี่ครับ